อยากสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาพนักงานนวดไทยระดับที่ 1 ต้องมีคุณสมบัติยังไง และต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง มาต่อจากคลิป EP ที่แล้วที่เราได้เล่าเรื่องระหว่างรายได้ของคนที่สอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน กับคนที่ไม่ได้สอบว่ามีข้อแตกต่างกันยังไง EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติของคนที่สามารถเข้าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานได้ ว่าต้องมีคุณสมบัติยังไง และต้องเตรียมเอกสารอะไรในการสมัครสอบสำหรับคุณสมบัติของคนที่จะเข้าการทดสอบ 1. ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ 2. ต้องผ่านการเรียนผ่านการอบรมจากโรงเรียนสอนนวดที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ และข้อ 3 คือต้องมีประสบการณ์ในการทำงานหรือการประกอบอาชีพเกี่ยวกับสาขาที่เราจะสอบ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงาน ก็สามารถใช้เป็นหนังสือเก็บเคสจำนวน 100 เคสได้ มาในส่วนของเอกสารที่ต้องเตรียมในการสมัคร ข้อแรกเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรอื่น ๆ ที่ทางราชการออกให้ 2. เป็นรูปถ่ายหน้าตรง ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตาดำ ขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 รูป ข้อ 3 หนังสือรับรองประสบการณ์การทำงานหรือการประกอบอาชีพ หรือจะใช้เป็นสำเนาใบรับรองการเรียนนวด 150 ชั่วโมงก็ได้ ข้อที่ 4 เป็นหนังสือเก็บเคส หรือหนังสือเก็บประสบการณ์จากการนวดจำนวน 100 เคส ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วกำลังวางแผนจะสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานอย่างจริงจัง คลิปถัดไปเราจะมาพูดถึงเรื่องการแต่งตัวในการเข้าสอบ พี่ๆ คนไหนอยากได้ความรู้และอยากได้สาระดีๆ เกี่ยวกับการสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ฝากกดติดตามช่องของทางโรงเรียนไว้ด้วยนะคะ